น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยไร้สีไร้กลิ่น ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยว่าจะได้น้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัย และการติดตั้งนะคะ ง่ายมากเดี๋ยวช่างฝ้ายจะพาไปดูค่ะ
มาแกะกล่องนะคะ เครื่องกรองน้ำ Philips มีถังมาหนึ่งอันนะคะ ก็มีกรองแล้วก็ไส้กรองมาด้วย นี่ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยอุปกรณ์ครบแล้ว
ไส้กรองพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งทุกอย่างให้มาครบในเซ็ตเลยค่ะ
ทั้งหมดสามอันนะคะ เสร็จแล้วก็จะหมุนใส่ที่ตัวเครื่อง ต่อ เราเอาสายออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะหมุนตัวนี้ออกค่ะ นี่คือกรองเราจะใส่ไปอย่างนี้ ใส่ง่ายก็ก็ดันใส่ไปเฉยๆสีเทา หนึ่ง สองนะคะ นี่ ง่ายมาก แบบนี้เข้า นี่ ถ้าเขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้เราแปะซึ่งก็จะเจาะมีรูมาเวลาเราเจาะเราเอาตัวนี้ทาบแล้วก็เจาะตามรูได้เลย
ใช้สว่านโรตารี่เจาะลงไปก่อนค่ะ ตอกพุกและใช้น็อตขัน จากนั้นก็นำเครื่องกรองน้ำมาแขวนไว้ได้เลยค่ะ ส่วนตัวก๊อกน้ำอุปกรณ์เขาก็ให้มาครบ
ค่ะ
ยึดน็อตลงไปได้เลยนะคะ ประกอบก๊อกน้ำลงไปค่ะ ใส่สายยาง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาให้เราเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ
มีระบบการกรองแบบ ห้า ขั้นตอน กรองหมายเลขหนึ่งทางด้านซ้ายและขวา เป็นไส้กรอง พี พี ผลิตจากสายใยสังเคราะห์พอลิเมอร์ ทำหน้าที่ในการดักจับกรวดทรายหินและโคลนค่ะ กรองหมายเลขสอง เป็นไส้กรอง จี เอ ซี ค่ะ ทำหน้าที่กรองกลิ่นคลอรีน รวมทั้งสารพิษ ส่วนด้านบนมีกรองสองตัวค่ะ
เบอร์สี่ไส้กรอง อาร์ โอ
ตัวนี้มีความสามารถในการกรองได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน กำจัดสารละลายต่างๆได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเป็นกรองเบอร์ห้า ตัวนี้เอาไว้ดูดซับสีกลิ่นคลอรีน แบคทีเรีย และสารอินทรีย์ต่างๆค่ะ และยังช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนดื่มอีกด้วย โอ้โห กรองห้าชั้นขนาดนี้ปลอดภัยแน่นอน เครื่องกรองติดตั้งง่ายได้น้ำสะอาดเอาไว้ดื่มไว้ใช้ ไม่ต้องซื้อน้ำเป็นแพ็คแล้วค่ะ
น้ำดื่มสะอาดไร้สีไร้กลิ่นต้องเครื่องกรองน้ำ Philip Water ค่ะ พี่ท่านไหนสนใจช่างฝ้ายจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ